สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมเครื่องแลกเหรียญอัตโนมัตินะครับสำหรับเครื่องแลกเหรียญอัตโนมัติครับเราก็จะใช้นะครับบอร์ดคอนโทรลเลอร์นะครับUNO นะครับ ATmega 2 328P นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักนะครับ โดยนะครับอาศัยการเขียนโปรแกรมนะครับภาษา C++ นะครับแล้วก็ burn ลงบอร์ดนะครับเพื่อนะครับทำการควบคุมการทำงานของในส่วนของจอ LCD นะครับขนาด 16x2 นะครับเพื่อไว้สำหรับในการแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์รับแบงค์นะครับหรือว่าในส่วนของ Bill Acceptor นะครับหรือว่าเครื่องรับแบงค์นั่นเองนะครับ เครื่องรับแบงค์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะรับแบงค์ได้ทุกชนิดนะครับตั้งแต่ 20 บาท 50 บาท 100 บาท จนถึง 1,000 บาทนะครับเราสามารถที่จะหยอดนะครับแบงค์20 กับแบงค์100นะเพื่อทำการแลกเหรียญออกมาได้นะครับ แต่สำหรับในเครื่องนี้นะครับเราได้กำหนดให้นะครับเอาไว้สำหรับในการแลกเหรียญ10 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะใส่เหรียญ10 ไว้ในตัวในส่วนของโคน นะครับ clone bill ตัวนี้นะไว้สำหรับในการจ่ายเหรียญนะครับ ซึ่งตัวรับแบงค์ตัวนี้นะครับก็จะมีการสื่อสารแบบ serial นะครับ โดยต่อนะครับขา TX นะครับหรือขา serial port ของตัว Bill Acceptor ตัวนี้นะครับเข้าสู่บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเพื่อทำการนะครับประมวลผลสัญญาณนะครับที่ตัว Bill Acceptor นั้นส่งมาให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งสัญญาณที่ส่งไปนะก็จะเป็นชนิดของแบงค์ต่างๆนะครับที่เราได้ใส่เข้าไปในเครื่องรับแบงค์นั้นนี่เองนะครับผม ซึ่งตัวเครื่องรับแบงค์ตัวนี้นะครับสามารถนะครับที่จะตรวจสอบแบงค์จริงหรือแบงค์ปลอมได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีแบงค์ปลอมใส่เข้ามานะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่รับแล้วก็จะ reject ออกไปนะครับทำให้นะครับมีความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะครับ และในส่วนที่2นะก็จะเป็นในส่วนของนะครับในส่วนของการเครื่องจ่ายเหรียญนะครับ ซึ่งเครื่องจ่ายเหรียญตัวนี้นะก็จะเป็นในส่วนของตัว controller นะครับที่อยู่ภายในนะครับที่จะทำหน้าที่ในการรับค่านะครับข้อมูลหรือว่าค่าสัญญาณจากนะครับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็จะใช้ในส่วนของ Serial Port นะครับ RS 232นะครับต่อผ่านตัวนะครับMAX 232 นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดสีดำๆบอร์ดเล็กๆ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับในการแปลงระดับสัญญาณนะครับ ขนาด บวกลบ 5 โวลต์นะครับ TTL ให้เป็นบวกลบ 12 โวลต์นะครับ แบบ RS 232 Serial นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการสื่อสารกับตัวเครื่องจ่ายเหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องจ่ายเหรียญนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะจ่าย 1 เหรียญหรือว่า 9 เหรียญนะครับ2ชนิดเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสามารถนำมาดัดแปลงนะครับ หรือว่าประยุกต์ใช้งานเอาไว้สำหรับในการจ่ายเหรียญเมื่อทำการสอดแบงค์เข้าไปนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเซนเซอร์ Infrared Proximity นะครับ ซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่านั้นนะครับเหรียญหมดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหรียญหมดปุ๊บนะครับ ก็จะไม่มีนะครับสัญญาณอินฟราเรดส่งมายังตัวเซนเซอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดมีเหรียญอยู่บ้างนะครับในตัวนะครับ จ่ายเหรียญตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี LED ติดแสดงขึ้นมานะนั่นแสดงว่านะครับมีการสะท้อนของแสงอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากตัว proximity นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว proximity ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทั้งนะครับส่วนของตัวรับแล้วก็ตัวส่งนะครับอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ตัวส่งนะครับจะทำหน้าที่ในการ ส่งแสงอินฟราเรดออกไปนะครับถ้าเกิดว่าไปกระทบวัตถุที่อยู่ด้านหน้านะครับในที่นี้นะครับอย่างเช่นเหรียญนะครับก็จะสะท้อนกลับมานะครับซึ่งเหรียญเนี่ยเป็นโลหะมันวาวนะครับสามารถที่จะสะท้อนแสงอินฟราเรดที่ถูกปล่อยออกมาจากตัวเซ็นเซอร์ได้นะครับฉะนั้นนะครับแสงอินฟราเรดก็จะสะท้อนเข้าสู่ตัวเซ็นเซอร์เพื่อนะครับป้อนสัญญาณเข้าสู่ตัวมอเตอร์เพื่อทำการเตือนว่ามีเหรียญเหลือหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญหมดแล้วนะในตัวเครื่องนะครับก็จะขึ้นเตือนบนจอ LCD ว่าเหรียญหมดนั่นเองนะครับสำหรับการทดสอบใช้งานครับเราก็จะใช้ในส่วนของอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับ มีนะครับกระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมแปร์นะครับทำการเสียบเข้าสู่นะครับแจ็คอะแดปเตอร์สีดำตัวนี้นะครับซึ่งแจ็คอะแดปเตอร์สีดำนี้นะครับให้เป็นขั้วในเป็นบวกนะครับขั้วนอกเป็นลบนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาดแล้วก็ห้ามใช้เกิน 12 โวลต์นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวเครื่องได้นั่นเองนะครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นจอ LCD ติดนะครับซึ่งบรรทัดแรกนะครับก็จะขึ้นคำว่าโคน0นะครับซึ่งโคนตัวนี้นะครับก็คือจำนวนเงินที่เราสอดเข้าไปในเครื่องรับแบงค์นั่นเองนะครับ สำหรับการทดสอบนะครับเราก็ได้ใส่เหรียญ10 เข้าไปส่วนหนึ่งนะครับไว้ในตัวเครื่องนะครับก็จะเห็นว่าไฟ LED ในส่วนของตัว proximity sensor ติดขึ้นมานะแสดงว่ามีเหรียญอยู่นะครับแล้วเราก็เลือกแบงค์ขึ้นมานะครับชุดหนึ่งนะครับในที่นี้ครับเราจะทดสอบแบงค์20 กับแบงค์100นะครับซึ่งแบงค์20นะครับตัวเครื่องก็ทำหน้าที่ในการจ่ายเหรียญ10 ออกมา 2 เหรียญนะครับ งั้นเราก็เสียบไปเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเห็นว่า LED นะครับติดทำงานขึ้นมานะแสดงว่าเครื่องรับแบงค์ของเราเริ่มทำงานแล้วนะครับเราก็ลองสอดแบงค์เข้าไปนะครับ นะครับเมื่อเราสอดเข้าไปปุ๊บนะโคนนะครับก็จะขึ้นคำว่า 20 นะครับนั่นแสดงว่าเราหยอดเข้าไป 20 บาทนะครับทีนี้เราจะลองแค่ 20 บาทก่อนนะครับเสร็จร้อยปุ๊บนะครับแล้วก็กดปุ่ม start ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า feed coin ตัวนี้นะครับรอสักประมาณนะครับ 2-3 วินาทีนะครับตัวเครื่องก็จะจ่ายเหรียญออกมานะครับนี่ 1 เหรียญแล้วนะครับ นะครับนี่ก็เป็น 2 เหรียญนะครับซึ่งตัวเครื่องนะครับก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับเวลาทำงานเพราะว่ามันต้องทำการปั่นนะครับจำนวนเหรียญที่ออกมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับจ่ายออกมา 2 เหรียญก็คือ 20 บาทนะครับแล้วก็ใส่เหรียญคืนเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนที่2นะครับเราจะลองในส่วนของตัวแบงค์ร้อยบ้างนะครับว่าจะมีผลอย่างไรนะครับซึ่งแบงค์ร้อยนะครับก็จะทำการ feed เหรียญ10ออกมาทั้งหมด 2 เหรียญนะครับ
10
10 เหรียญนะครับโทษที นะครับโคน100นะครับนั่นแสดงว่าเราจ่ายแบงค์ร้อยเข้าไปนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มนะครับ start นะครับก็จะขึ้นคำว่า feed coin นะครับฉะนั้นนะครับตัวเหรียญก็จะออกมาประมาณ 10 เหรียญเลยนะครับก็จะออกมาอย่างรัวๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับครบนะครับทั้งหมด10 เหรียญนะครับ นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ เนื่องจากว่าเราใส่เหรียญ10 ไปประมาณ 11 เหรียญนะครับ หรือประมาณเกือบเกือบ10 เหรียญเนี่ยนะครับ แล้วมัน feed ออกมาแล้วนะครับ เหรียญหมดพอดีเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นคำว่า sorry นะครับ coin empty ก็คือเหรียญหมดนั่นเอง ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าตัว proximity ของเรานะครับ ไม่มีไฟติดแล้วนะครับ นั่นคือเหรียญข้างในนั้นหมดนะครับ นั้นตัวเครื่องก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็เลยต้องทำการใส่เหรียญเข้าไปใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เหรียญเข้าไปนะครับ นะครับ ตัว proximity นะครับก็จะติดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับนั่นแสดงว่ามีเหรียญอยู่และตัวเครื่องก็จะขึ้นคำว่าโคนเหมือนเดิมนะครับเราก็สามารถที่จะหยอดแบงค์นะครับ เพื่อไว้สำหรับในการแลกได้อีกนะครับ อย่างเช่นแบงค์20 ตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับเราใส่แบงค์ผิดหรือว่าแบงค์อาจจะเก่าหรือใหม่เกินไปนะเครื่องอาจจะไม่รับได้ตรงนี้นะครับสามารถที่จะตรวจสอบเป็นแบงค์จริงแบงค์ปลอมได้นั่นเองนะครับ นะครับ ก็เป็น 20 บาทนะครับสอดเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตัวจอ LCD ก็จะขึ้นว่า feed coin ขึ้นมานะครับ สำหรับการจ่ายเหรียญน้อยๆนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยต้องทำการค่อยๆหมุนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเหรียญเนี่ยมันจะไหลเกินออกมา ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ 2-3 วิตัวเหรียญก็จะถูก feed ออกมานะครับ ทีนี้เราจะลองในส่วนของแบงค์ร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีแบงค์อยู่ 2 อัน 2 ชนิด นะครับ เป็น100 บาทนะครับ แล้วก็กดนะครับ feed เหรียญนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า feed coin นะครับ นี่ก็รอรับเหรียญนะครับ นะครับ งั้นจำนวนเงินที่เหลือนะครับอีก10 บาทก็จะไหลออกมานะครับ ก็นับเหรียญดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10 เหรียญนะครับ อัตราความผิดพลาดก็ประมาณ 1%นะครับ ฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ว่าจำนวนเหรียญที่เราใส่เข้าไปด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญเหลือจำนวนเยอะเนี่ยความผิดพลาดก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยเหรียญน้อยเกินไปนะครับ บางครั้งมัน feed ออกมาแล้วมันไม่เจอเหรียญนะก็จะอาจผิดพลาดได้นะครับ ตรงส่วนนี้ต้องดูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานจริงๆ จะต้องใส่เหรียญนั้นให้มากกว่าครึ่งหนึ่งเสมอนะครับอันนั้นก็เป็นข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับ ครับผม ก็ได้ออกมา 10 เหรียญนะครับ แต่นี้อาจจะเหลืออยู่ประมาณ 2-3 เหรียญในเครื่องนะครับ พอดีผมมีแบงค์อยู่แค่ 2 ชนิดนะครับ ลองอีกอันหนึ่งนะครับ 20 บาท 20 นะครับ เราจะรอให้เหรียญหมดออกมาเลยนะครับ กด ย้ำๆนิดนึงนะครับ เหรียญออกไปข้างนอก นะครับ เหรียญอาจจะเทออกไปข้างนอกนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญมันเหลือน้อยนะ บางทีเหรียญเนี่ยมันจะเทออกไปข้างในนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเหรียญต้องเหลือมากกว่า 50% ของตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด feed จนเหรียญหมดแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นคำว่า coin empty นะครับ แล้วก็ตัว proximity sensor ไม่สามารถที่จะติดขึ้นมาได้ ฉะนั้นเราก็ต้องใส่เหรียญเข้าไปใหม่นั่นเองนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องแลกเหรียญอัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ